ประสบการณ์ครั้งแรกมาตรวจภายในในวัยผู้หญิงอายุเลข 3 จ้า สวัสดีค่ะ อยู่กับเภสัชกรหญิงลี่หลิงนะคะ กับ Lady's Diary ค่ะ วันนี้ค่ะลี่หลิงก็ได้ยินคำถามนะคะ ที่คิดมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องการตรวจภายในค่ะ วันนี้ก็เลยยอมสละตัวมาตรวจภายในนะคะ ในวัยอายุเลข 3 แล้วนะ มันมีข้อคำถามนะคะ หลักๆที่ได้ยินมามี 3 ข้อค่ะ ข้อ 1 โสดแล้วจำเป็นต้องตรวจภายในหรือเปล่า 2 ควรตรวจในอายุเท่าไหร่นะคะ และข้อ 3 สำคัญสุดค่ะ เจ็บไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้ลี่หลิงจะยอมเป็นหนูทดลองค่ะ ไปตรวจดูแล้วเดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์ว่ามันจะเจ็บหรือมันจะโอเคค่ะ ไปดูกันเลยจ้า ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ศิริราช H Solution นะคะ ที่นี่นะคะก็ต้องบอกว่ามีความเป็นพรีเมียมมากๆเลยนะคะ ดูแลทุกระดับประทับใจนะคะ เหมือนเอกชน แต่ข้อดีคือเราได้ตรวจกับอาจารย์แพทย์ที่ศิริราชด้วยนะคะ ก็เลยอุ่นใจค่ะมาที่นี่เลยค่ะ เราจะไปกันที่แผนกสูตินารีเวชค่ะ เชิญ med tech คนสวยนะคะ น้องบิวของเรานะคะ วันนี้มาช่วยพาเราเดินด้วยนะคะ สูติค่ะ ดีเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแผนกสูติแล้วนะคะ คำถามข้อที่1นะคะ เป็นโสดควรจะตรวจภายในหรือเปล่า คำตอบคือควรค่ะ เพราะว่าการตรวจภายในนะหลักๆเลยมีอยู่2ประเด็นค่ะ คือเราจะตรวจเช็คว่าเรามีโอกาสมีความเสี่ยงกับเป็นพวกมะเร็งปากมดลูกหรือเปล่า ซึ่งมะเร็งตัวนี้น่ากลัวมากๆนะคะ เพราะว่ามันติดอันดับ2ของหญิงไทยค่ะ ก็เป็นที่น่าตกใจมากเลยนะคะ อันนี้คือ1คือควรจะตรวจ ก็มีคำถาม อ้าวฉันโสดนี่ ฉันไม่เคยแบบมีเซ็กส์หรือมีเพศสัมพันธ์ ก็อาจจะแบบไม่ได้รับเชื้อหรือเปล่า แต่การตรวจภายในไม่ใช่แค่ตรวจเรื่องแบบโรคติดเชื้อหรือว่ามะเร็งปากมดลูกเท่านั้นนะคะ แต่ยังสามารถตรวจดูแลสุขภาพ เช็คดูว่าอวัยวะต่างๆภายในของเราเนี่ยปกติหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นมดลูก ปากมดลูกนะคะ ตัวรังไข่ต่างๆเนอะมันยังโอเคอยู่หรือเปล่า เพราะถ้าเราเจอไวเราก็รักษาได้ไวจ้า ข้อ2นะคะว่าอายุเท่าไหร่ของผู้หญิงควรจะเริ่มตรวจภายใน อ้างอิงจากวิทยาลัยสูตินรีแพทย์ของอเมริกาค่ะ recommend หรือแนะนำว่าควรตรวจตั้งแต่อายุ 21 ปีค่ะ โอ้ดูเหมือนน้อยนะคะ แต่ทีนี้ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้มีการตื่นตัวให้ผู้หญิงอะมาตรวจมากนัก แต่เราจะสังเกตได้ว่าในพวกแพ็กเกจสุขภาพอะค่ะ อายุผู้หญิงเลข 3 ขึ้นไปมันก็จะมีการตรวจภายในอยู่แล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วอะ recommend นะว่าอยากให้แบบตรวจตั้งแต่อายุเนิ่นๆเนอะอายุน้อยๆก็ตรวจได้นะ 21 ปีก็มาตรวจได้จ้า ข้อ 3 นะคะ เจ็บหรือเปล่า เดี๋ยวตอนนี้ค่ะ ถึงเวลาที่ได้ตรวจพอดีค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปตรวจก่อนนะคะ ห้ามดูนะคะ ตอนนี้ไม่ได้
A few moments later.
ตรวจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อุ้ยยังกลับบ้านไม่ได้ต้องแชร์ก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างนะโหประสบการณ์ต้องบอกว่าครั้งแรกก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แบบน่ากลัวหรือแบบรุนแรงเหมือนแบบที่คิดไว้ค่ะ แล้วก็อาจารย์หมอใจดีมากอะวันนี้นะคะมาตรวจอัลตราซาวด์แต่บรรยากาศมันโอเคเลย เราก็ไปนอนนอนแบบเป็นขาหยั่งเนาะเสร็จแล้วอาจารย์เขาก็จะมีอุปกรณ์นะ แล้วก็มีกล้องอยู่เขาก็จะใส่เข้าไปข้างในของเรานะคะ ค่อยๆส่องกล้องไปทีละจุด แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ก็เป็นอันว่า happy ค่ะ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะคะวันนี้นะคะ สุดท้ายค่ะ วันนี้หลิงก็กลับบ้านนะคะ แล้วก็อุ่นใจมีความสุขมากๆค่ะ วันนี้นะคะก็หวังว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ โดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเรานิ่งนอนใจไม่ได้นะคะ กับมะเร็งปากมดลูกให้มาตรวจภายในกันนะคะ และที่สำคัญคือตรวจที่ไหนที่ใกล้บ้านก็ได้ แต่ถ้ายังไม่มีที่ไหนให้ไปนะ มาที่นี่เลยค่ะ ที่ โอ้โห เยี่ยมยอดค่ะ มี พี่ๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยมาให้บริการแล้วก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมากๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะ กลับมาเจอกันใหม่ได้นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มครึ่งค่ะ ที่แฟนเพจมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ หรือ YouTube ค่ะ The Practical by มนุษย์เงินเดือนพันใหม่จ้า กลับบ้านแล้ว happy